ครับ สวัสดีครับ จาก Boytoyrc 4 เหมือนคอมนะครับ วันนี้ก็ test Mavic Mini นะครับ ส่งให้คุณชมนะครับลำนี้ไปจันทบุรีนะครับ ก็ลำนี้ก็ถือว่าสภาพก็สวยอยู่นะครับ แต่ตำหนิตรงที่แจ้งก็จะมีแค่ตรงนี้นะครับ คิดนิดนึงนะครับกับด้านหลังครับ ในด้านหลังนะครับ ถ้าไม่สังเกตดีก็จะไม่เห็นแต่เราแจ้งนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ แต่โดยลำสภาพโดยลำก็ถือว่าโดยรวมก็ถือว่าแบบว่าสวยเลยนะครับ นะครับ take off นะครับ
Take off. Home point updated.
โอเคผมพออัปเดตแล้วนะครับ โอเคครับ แล้วทีนี้ผมจะเช็คตั้ง return to home แค่ 15 เมตรนะครับ ระยะ return to home โอเคนะครับ หน้าจอใส่กิ๊กเลยนะครับ เดี๋ยวเริ่ม record ให้เลยนะครับ โอเคครับ ลมมันแรงนะครับฝนจะตกแล้วนะครับ โอ้โหลำนี้สัญญาณดีจังเลยครับ แน่นอนนะครับ ปกติผมต้องกระตุกแล้วนะครับ เนี่ยครับ ดูหน้าจอเลยครับ ไม่กระตุกเลยนะครับเนี่ยผม record ไว้อยู่นะครับ โอเคครับ เหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้า Mini One จะต่ำหน่อยนะครับ เขาจะเจ๋งตรงนี้ครับ เตือนลมแรงนะครับ เพราะเหมือนฝนจะตกนะครับ โอเค stop record นะครับ พอข้างบนลมแรงนะครับ โอเค ภาพนิ่งนะครับ เนี่ยครับ มันจะสั่นนะครับ คือเตือนลมแรงนะครับ ลอง take two นะครับ โอเคครับ อันนี้แผ่นลงแผ่นกล้อง 90 องศา เพราะว่าฝนมันจะตกแล้วนะครับ ที่กทมนะครับ ครับ โอเค แผ่นสุดนะครับ ปึ๊บ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องเอาลงก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ อีกมุมหนึ่งนะครับ เป็นภาพนิ่งปึ๊บ โอเคครับ Return to home ครับ
Return to home.
นี่ครับ มันถือว่าเนี่ยครับ มันปลอดภัยมากนะครับ
Landing.
เพราะว่ามันไม่เตือนลมแรงนะครับ ถ้าเตือนอย่างนี้ก็ควรจริงๆแล้ว อันนี้ผม test ระบบ Return to Home เฉยๆจริงๆแล้วควรบังเนี่ยเขาบอกเหมือนที่บอกครับ ควรบังคับกลับมาด้วยตัวเองนะครับ ก็จะปลอดภัยกว่านะครับ นี่แบบ calibration นะครับ ไปลงตรงจุดเป๊ะเลยนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วครับ
Landing.
โอเคครับผมครับ ขอบคุณครับ